ตอนนี้ก็เห็นกันแล้วนะว่าคนไทยออกมาพูดกันเยอะมากว่าไม่เคยอยากได้เสียมราชไม่เคยอยากได้บัตรบองไม่เคยอยากได้อ่ะบันเตียเหมียนใจและไม่เคยพูดด้วยว่ามันเป็นแผ่นดินของไทยตอนนี้เขาบอกว่าที่เขาอยากได้คืออยากได้บ้านหนองจันมันเป็นเป็นแผ่นดินของเขาโอ้ยไอ้ปวกบ้าไอ้ปวกประสาทไอ้ปวกเหี้ยไอ้ควายไอ้ปึกปึกปึกทางประเทศทั้งหลาย มึงไปดูก่อนว่าประเทศมึงที่เกิดขึ้นมาทุกวันนี้มันเป็นแผ่นดินของใครมีแต่จากขโมยเข้ามาทั้งนั้นจริงๆแล้วอ่ะประเทศไทยอ่ะขโมยแผ่นดินของกัมพูชาไปกี่จังหวัดไอ้พวก พวกมึง ไหนแล้วมึงมาลองเรียกอะไรตอนนี้ว่าเป็นเป็นแผ่นดินของพวกมึง ตอนนี้พวกมึงไม่มีที่จะอยู่แล้วเหรอ ฮะ ไอ้สันดาน เฮ้ย พวกมึงมันอยู่เบียดกันจนไม่มีแผ่นดินจะอยู่แล้วแหละ ถึงแม้ว่าจะเป็นโจรตั้งแต่ สมัยก่อนจนถึงสมัยปัจจุบันพวกมึงก็ยังเป็นโจรอีกเหรอพวกมึงไม่อยากเป็นคนดีกันแล้วเหรอ ทำไมถึงจะเป็นโจรกันจัง เห็นเขาจนเห็นเขาอดอยากพวกมึงก็ยังมาเบียดเบียนเขายังไม่เหยียดเขายังไม่อยากได้ของเขาอีกพวกมึงอยู่ไม่สุขกันเหรอ ฮะ ไอ้ควาย ไอ้สันดานโจรโจรทั้งประเทศ โจรฮอดลูกฮอดหลานป่านนี้แล้วยังไม่เลิกเป็นโจรอีก เฮ้
เห็นภาพ นี่แล้วก็คิดถึงตอนที่ ไอ้โจรเสียมที่มัน ได้ พื้นที่เสียมราช เมื่อ หลายร้อยปีก่อน ที่ฝรั่งเศส คืนพื้นที่ให้กัมพูชา เวลามันกลับไป คือมันเอา เซียนพระ เซียน เอ่อเทวรูปเยอะแยะ คนจากเสียมราชไปคนจากไอ้ นครวัดไป ไปที่บ้านมัน ก็เห็นภาพนี่แล้วก็คือ ไอ้สันดานโจรน่ะคือ มันไม่เคยลืม สัญชาตญาณของโจรไม่เคยลืมที่จะ ชาติกำเนิดของตัวเอง มันก็ แม้แต่สมัยนี้ มันก็ยังรู้ว่า มันผิดแต่มันก็ยังดื้อรั้น ที่จะแย่ง ดินแดนเขา ทั้งที่ มันรู้ อืมไอแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนน่ะคือบรรพบรรพบุรุษของมัน ได้จด อนุสัญญาไทยฝรั่งเศส เมื่อหลายปีก่อน นานแล้ว แต่มันไม่ยอมรับไอ้พวก พวกนักการเมืองมันปั่นป่วน อืมอยากได้ เอ่อชื่อเสียงแล้วก็เอา ไอ้ คนยากจน ทั้งสองประเทศ ต้อง ทุกข์ทรมาน อพยพ อืมอพยพ แล้วก็ไอ้พวกทหารเล็กทหารน้อยทหารคนจนอ่ะ อืมตาย อืมไม่ว่าประเทศไหนก็ตายประเทศกูก็ตายมึงก็ ตุยเป็นปุยหมดแหละ อืมแต่พอมันลุกลานมาดินแดนเขา อืมแม้แต่ ไอ้แท็กเตอร์รถแท็กเตอร์มันก็เอามันก็ขโมยมอเตอร์ไซค์มันก็ขโมยล่าสุดนี้ก็คือสิงโตกับหมี อืมมันก็ขโมยไปอีกอืม นี่แหละสันดานโจรมันไม่เคยลืมเลยไอ้สัญชาตญาณของโจรอ่ะ ไอ้สมัยก่อนมันก็ได้ยึดอืมมันก็ได้ยึด ยึดไอ้เสียมราช เอ่อศรีโสพล เอ่อไป แต่พอเอ่อฝรั่งเศส มันก็ ยึดคืนคืนให้กัมพูชา เอ่อเวลามันกลับไปมันก็ คน อืม คน ทรัพย์สินจากที่นี่ไป นี่แหละสันดานโจรอ่ะ อืม มันไม่เคยลืมสัญชาตญาณของพวกมันหรอก
กูอยู่ในประเทศกูแท้ๆ กูเป็นคนกัมพูชาแท้ๆ แต่กูไม่รู้เรื่องนะไอ้ไอ้ไอ้ที่มึงบอกว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาประกาศว่าใครที่ ประกาศตามหาญาติเนี่ย เขาจะจับใส่คุก แม่งไอ้ตอแหล มึงเอาอะไรมาอีกล่ะฮะ โอ้ย นะ បងប្អូនមានអ្នកណាដឹងហើយបងប្អូនជួយខមមិនម្នាក់មួយ។
เสียมโจร โอ้โหเขมรนี่ชอบใจจังเลยนะ ไปที่ไหนก็เจอแต่ว่าเสียมโจร โอ้โห มึงบอกว่าอะไรนะ ตั้งแต่รถไถนา ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ป่า มึงบอกของประชาชน เสียมโจรก็ขโมยเอา โอ้โห ปากมึงนะ มึงไม่เคยรู้อะไรเลยเหรอ มึงไม่เคยดูให้ดีๆเลยว่า ประชาชนของเขาอ่ะเอาไปไถนาเหรออยู่ที่บนภูเขานั่นน่ะ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาไปเก็บ เห็ดหรือว่าหาหน่อไม้เหรอครับเขมรโอ้โหมึงว่าเสียมโจรน่ะเป็นโจรหรือเป็นคนขโมยนั่นน่ะขโมยเก่งตั้งแต่ลาบรุษสุดยอดจังเลยนะปากของพวกมึงนั่นน่ะเขมร มึงบอกว่าอะไรนะของตั้งแต่เขมรตั้งแต่ของสมัยบูฮานตั้งแต่อยู่ตรงที่ บัตรของพวกมึงใช่ไหมนั่นน่ะบอกว่าสยามเอาไปหรือว่าเสียมโจรขโมยไปหมดเลยมาตั้งแต่ลาบรุษโอ้สุดยอดจังเลยนะแต่พวกมึงไม่เคยดูอะไรเลยฝรั่งเศสเอาไปหมดเลยนะพวกมึงก็ไปดูสิหอวัฒนธรรมอยู่ที่ฝรั่งเศสนั่นน่ะอือหือ ตั้งแต่ที่แบบว่าเขามาล่านิคมนะคือฝรั่งเศสเอาไปหมดเลยแล้วไอ้วุ้นเส้นนั่นน่ะมาล่างสมองของพวกมึงน่ะมึง แล้วไอ้วุ้นเส้นก็บอกว่าเนี่ยคือเสียมเอาไปหมดเลยนะคือของขโมยตั้งแต่งัวตั้งแต่อะไรนั่นน่ะโอ้โหสุดยอดจังเลยนะตั้งแต่สมัยก่อนยุคหลายร้อยพันปีนั่นน่ะมึงไม่ต้องเอามาเล่านะคนไทยฟังแล้วมันเบื่อฮะมันไม่ใช่ความจริงที่คนที่มึงมาอ้างนะพวกมึงอ่ะการศึกษาปลอมๆนะพวกมึงเคยมาดูไหมเคยมาเรียนหรือเปล่าการศึกษาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะโรงเรียนฟรีด้วยนะแต่ตอนนี้อาจจะ เมืองไทยเขาจะไม่รับเลยนะเพราะว่าคนทางบ้านมึงอ่ะโคตรเนรยำเลยดูเห็นไหมครับปากแต่ละตัวนี่แบบเก่งจัดเลยอ่ะเสียมโจรนะเออพวกมึงชอบใจอย่างเลยนะเสียมโจรเสียมโจรอะไรนะครับเสียมโจรแบบว่าตั้งแต่สมัยก่อนอย่างนี้เหรอเออมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเสียมโจรอีกโอ้โหไม่ใช่ว่าคนไทยเขาอยากได้ของแผ่นดินเขมรหรอกนะครับแต่ว่าเขมรน่ะนะเออมาตั้งคาสิโนก็ดำมาใส่ฝั่งไทยไม่ใช่ว่าคนไทยไปตั้งอีกอันนั้นเลยครับเดี๋ยวมึงบอกว่าอะไรนะเสียมโจรน่ะขโมยหมีแล้วก็ขโมยเป็นสิงโตไว้งั้นเถอะอันนั้นน่ะใช่เป็นของคนเขมรเลี้ยงหรือเปล่ามันไม่ใช่นะเออมันเป็นของคนจีนมาอยู่ในแผ่นดินเขมรนั่นน่ะเขามาสร้างคาสิโนใส่อันนั้นแหละก็เรียกว่าของวุ้นเส้นน่ะหลับเต็มๆเลยครับ เป็นเงินของสแกมเมอร์ทั้งนั้นสุดยอดจังเลยนะครับเสียมโจรขโมยหมดเลยอ่ะจันสิงโตก็เอาไปมาอันนั้นน่ะคาดว่าเป็นโจรจริงๆนะครับเขมรฟังนะครับเขาไม่ถ่ายคลิปเขาไม่ถ่ายวิดีโอให้มันเป็นหลักฐานหรอกนะครับการเลี้ยงสัตว์แบบนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะสัตว์ป่านะครับมันมีใบคุ้มครองนะครับตั้งแต่เสือหรือว่าตั้งแต่หมีควายอะไรนั่นน่ะคือมันไม่ได้ครับทหารไทยเขาไปเจอยังไงครับเขาก็เอามานะครับเอาไปปล่อยสู่คืนธรรมชาติของเขานะครับอันนั้นนะครับน่าจะคนทางบ้านมึงอ่ะลอบจับเอาทางแผ่นดินเสียมมันนะเออแต่พวกมึงอ่ะแค่แบบว่าประชาชนปากลอยๆอย่างนั้นน่ะพวกมึงไม่เคยรู้อะไรหรอกไม่เคยแหกปากอะไรหรอกนะครับคนทางบ้านมึงก็จนอย่างนั้นแหละครับเสียมโจรน่ะเขาไม่เคยไปขโมยของใครหรอกนะครับคันว่าเขมรไม่มาเอาอย่างนี้นะครับคันมึงบอกว่านะเออของเสียมอะขโมยของเขมรไปหมดเลยอ่ะมึงไปดูเลยนะครับที่ฝรั่งเศสที่เขามาล่านิคมตอนนั้นอ่ะคือเขาหอบเอากลับบ้านไปหมดเลยนะเออพวกมึงก็ไปตามหาสิไม่เคยไปนะวุ้นเซนก็ชี้จุดใช่ต่อที่ว่าเสียมโจรเนื้อไทยแลนด์นั่นน่ะเอาไปหมดเลยนะสุดยอดจังเลยนะครับคนทางพวกมึงอ่ะโอ้โหอะไรกันมันเนี่ยเคยรู้อะไรกันหรือเปล่าเห็นไหมตอนนี้ไม่กล้าลื้อล้อเหล็กน้ำแล้วใช่ไหมล่ะกว่าเอกว่าเจอ เอฟ สิบหก ใช่ไหมโอ้โหไม่มีอะไรจะไปยิงกับเขานั่นน่ะแพ้แล้วนั่นน่ะโอ้โหเห็นไหมครับไม่มีทหารมายืนหรือมาควบคุมอะไรเลยนะครับมีแต่อะไรครับมีแต่ล้อเล็กน้ำอยู่มีแต่ถ่ายคลิปหรือว่ารีวิวมาให้คนไทยดูใช่ไหมนั่นน่ะสุดยอดจังเลยนะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะว่ามีมีกองทัพหรือว่ามีทหารไทยยืนอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าเอาเหล็กยาวๆเนี่ยไปเกาะเอาเหล็กน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าโจรซัดๆนั่นแหละเอาแบบกลางวันแสกๆ เขามีหูมีตานะเขามองเห็นนะเขามองออกนะครับเขมรอันนั้นเลยครับเขาเรียกว่าโจรแต่ตอนนี้นะ อ่าฐานเสียมอ่ะเอารั้วเหล็กหนามไปไปแบบเป็นกองเป็นกองเลยแต่ว่า เขมรก็ไม่ไปเอาแล้วกลัวน่าจะกลัว เอฟ สิบหก ถล่มฮะเพราะว่า มามาแบบว่าไม่นานกว่านี้นะเออแบบโลนกันนำไปเยอะมากเพราะว่ามันมีรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขมรนะไปตั้งจุดอยู่ในหมู่บ้านของ เขมรอยู่นะเออแล้วเขมรแต่ละตัวที่ออกมาเห่าก็บอกเฮ้ยทหารไทยทหารเซียมอ่ะเล่นนักเกินไปเล่นนักอะไรครับรถถังอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาก็เล่นไม่ให้แล้วพวกมึงก็นั้นเลยครับออกมาพูดออกมานั้นนะเออ เก่งแต่ปากนะครับเคยไปรู้อะไรหรือเปล่าประวัติศาสตร์อะไรนะผมไม่อยากเล่าลึกๆหรอกนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับว่าประวัติศาสตร์อันเนี้ยมันมายังไงนะครับแต่ผมบอกเลยครับ อย่าลืมนะครับประวัติศาสตร์นะครับสี่ร้อยกว่าปีอะครับคนทางบ้านมึงนะตกเป็นทาสสยามนะครับคดีนะว่าสยามสมัยนั้นน่ะเขาไม่ จัดการให้พวกมึงแบบตุยไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวลิ้นแผ่นดินตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นของ สยามมาเลยถึงปัจจุบันนี้แต่ว่ามันเขาไม่ทำกันนะครับเขาจับพวกมึงมาเป็นทาสนะครับหรือว่ามา มาทำเป็นสร้างเป็นอย่างอื่นนี่แหละครับหรือว่าตอนแล้วก็ฝรั่งเศสเข้ามาล่านิคมนะเออเขาก็แหว่งแผ่นดินอะไรแบบนี้กันนะครับชุดยอดจังเลยนะแล้วอะไรที่ของเก่าๆแก่ๆนะแล้วมึงบอกว่าเสียมขโมยไปนะเสียมเขาเคยเอาไปให้หมดแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ไม่คืนจริงๆนะครับก็คือ คนที่ฝรั่งเศสนะครับพวกมึงเคยรู้อะไรไหมครับเสียมเขาคืนหมดแล้วนะครับเลือกเป็นบัตรอะไรที่เขาเอามาจากแต่ตรงที่ของพวกมึงนะเออพวกมึงเคยรู้ไหมไม่เคยรู้อะไรเลยนะครับแล้ววุนเซนก็ยังล้างสมองพวกมึงอีกบอกว่าเสียมเอาไปแล้วไม่เอาเคยกลับนะแต่ว่าที่จริงอ่ะเขาเอาให้กลับไปหมดแล้วจากสมบัติเก่าๆนะหรือว่าเป็นรูปปั้นอะไรแบบนี้นะครับเขาไม่เก็บเอาไว้นะมึงมารูปตรงที่ประวัติศาสตร์ตรงที่ อ่า อันเนี้ยตรงที่หอวัฒนธรรมของประเทศไทยเนี่ยที่เขาโชว์อยู่เนี่ยมันไม่มีของ ของเขมรแล้วนะครับมันมีแต่ของเสียมอยู่ตรงที่วัดภูหานตั้งแต่หลายร้อยพันปีนะอยู่ตั้งแต่ที่อยุธยาที่เขารื้อมาตรงที่ในกรุงเทพนะเขามาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้แหกตามาดูด้วยนะเออไม่ต้องมาปากลอยๆหรอกนะครับตอนแรกมึงเข้ามาไทยอ่ะมึงก็ไม่เคยเข้ามาศึกษาไม่เคยมาเที่ยวดูเลยหรอกครับมึงแต่มัวแต่ทำงานมัวแต่หัดพูดภาษาไทยให้คนไทยเข้าใจใช่ไหมนั่นน่ะสุดยอดจังเลยปากแต่ละคนนั่นน่ะโอ้โห ปากเก่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับบอกว่านี่ก็คือของไทยมันก็คือเป็นของส่วนกลางนะครับหรือว่าเป็นของอาวุธนะครับหรือเป็นของศัตรูนะครับเขาอะไรเรือเป็นตั้งแต่ว่า อะไรที่พวกมึงที่บรรทุกมานะครับเรื่องพวกมึงที่เอากลับไปไม่ได้อันนั้นเลยครับเขาเรียกว่าเป็นของส่วนกลางที่เจ้าหน้าที่เขาจับได้นะครับเข้าใจไหมครับใครกันแน่ครับที่เป็นโจรจำได้หรือเปล่าเหล็กของง่อยๆอย่างเงี้ยไปเกาะเอาเหล็กหนามนั่นน่ะเออแต่ตอนนี้ไม่กล้าทำแล้วใช่ไหมล่ะกว่า เอฟ สิบหก บี เอ็ม สู้ไม่ไหวฮะบิง วิ่งอยู่แต่พื้นดินนะ เอฟ สิบหก อ่ะมันอยู่ในผานะครับแววแวว เดี๋ยวก็ไปรัวนะครับเขมรตอนนี้ก็ไอ้ไอ้บอยก็บอกว่าเฮ้ย ไม่เคยมีข่าวเลยเพราะมันไม่มีข่าวเขมรน่ะมันปิดหูปิดตานะครับบอยเออคนทางบ้านมึงนั่นน่ะคนที่ไม่กลับบ้านก็มีนะเออหรือว่า จัดงานพิธีอ่ะมีร่างหรือเปล่าไม่มีนะเขมรนั่นน่ะเออมีแต่แบบว่ารูปภาพให้เมียเขากวาดมีเมียแต่เขาถืออยู่สุดยอดจังเลยนะครับบอยเขมรก็ปากจัดเหมือนกันนะมันไม่มีข่าวครับเพราะว่าคนทางบ้านมึงอ่ะ มันปิดหูปิดตาอยู่เห็นไหมครับขนาดทหารไทยอ่ะเขายังไปลาดตระเวนเขายังเห็นเลยนะนอนเกินอยู่เลยนะเอออะไรครับเนี่ยบอย เห็นไหมครับเปิดหูเปิดตาซะบ้างนะ สุดยอดจังเลยนะเขมรแต่ละตัวที่ออกมาหาว่า โจรเสียม <laughs> อะไรครับเนี่ยเขมรเขาเรียกว่าโจรเสียมก็เหมือนโจรสยามสมัยก่อนนั่นแหละเขาเรียกว่าไม่ใช่โจรฮะเขาเรียกว่า เขาการเมืองเขาแน่นหนานะเออเรียกว่ากษัตริย์ของเขาเก่งนะครับยังไม่ใช่ยองคนทางบ้านเมืองหรอกนะครับ เป็นอะไรที่กษัตริย์ของบ้านเมืองตีแตกครับเพราะว่าคนทางบ้านเมืองอ่ะเข้ามาตีสยามไงครับสยามก็กลับคืนไปนะครับคือจบเลยนะอันนั้นแหละครับโอ้โหลาให้แรงๆนะครับเขมร ฉุดๆจังเลยนะเพราะผมอ่ะลาแบบ โตๆไม่ได้นะครับ